หายเลยเด้อ
จ้ะ
ว่าเชือก
ดูอะไร
ได้อีกดู ដាក់ខ្ញុំដាក់ដាក់ថ្មីដាក់ថ្មីដាក់ទៀតเลย อืม เออเออ
จ้ะนั่งตรงนั้นก็ได้พี่นั่งเออจ้ะ
แบบน้ำก่อน
น้ำน้ำน้ำค่ะน้ำ
น้ำน้ำ เดี๋ยวมาเอากดอันนี้ใส่ก็ได้ไม่ต้องใส่นั่น
มันก็ใส่ขวดใส่เลย
ยะถาวรวหาปุราปริปุริติสาคารังเอวเมวะโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมังภวเมวะเมนะสุสเพปุติสังกปา จันโทนระโสยธามิโชติระโสยธา สัพพิติโยวิวาสันตุสาภโรโควินาจตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง ยูทูบ อ๋อหลวงตาดังแล้วเนี่ย
อืม
คนดังคนดัง
เห็นเห็นหลวงตาแต่ใน YouTube
เห็นตัวจริงแล้วบ่
ไม่
ตัวจริงไม่เห็น ตอนนั้นเห็นแต่ทางตามไม่ค่อยได้สนทนากับท่าน
อืม อืม
อืม
นี่มา ก็สนทนาเลย
บ้านอยู่ไหนนี่
อันแต้จ้ะ
นันแต้มเนาะโอ้นันแต้มมาบ่อย ไอ้พวกที่ร้านวัสดุ ก่อสร้าง
วัสดุก่อสร้าง
เอออันนั้นก็ถูกบ่อย
อืม
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
ค่ะ หนูมาหลายรอบแล้วหนูไม่ได้เจอท่าน
อืม
ก็มีทำบุญตอนนั้น
อืม
ค่ะ ถ้าอยู่บ้านก็อาจจะมาบ่อยอยู่ ทำงานกรุงเทพทำงานมา
บางทีก็ปะคุณปะคุณก็ปะน้ำ
ได้ตัวไหนครับพี่
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
อืม
อ๋อได้หนึ่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขเสี่ยงทายจากเซียมซีนะคะได้หนึ่งหนึ่งนะคะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งตอนปีใหม่ก็ฝันว่าป้าเนี่ยผมแกหยิกๆใช่ไหม หนูไม่ได้รู้นะว่าเขาเขาอยู่ในข่าวหรืออะไรยังไงเงี้ยแต่ท่านมาเข้าฝันแล้วท่านยื่นไอ้ธูปนะธูปให้ ธูปที่ว่าเห็นตัวเลขนะ เขาให้สี่เจ็ดจ้าเขาให้สี่เจ็ดแปดใช่ไหมเหนียงเลยบอกว่า
ทูบเสียงทาย
เนี่ยเขาให้เขาบอกว่าอยากได้เลขก็จุดเอาเขาบอกว่า หนูก็จุดพอจุดเสร็จก็สี่เจ็ดแปดแต่ว่าซื้อขึ้นซื้อลงใช่ไหม สี่เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดเก้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันได้มันออกเจ็ดเจ็ดสี่เหนียงตัดสองตัวใช่ไหมเหนียงก็เลยได้ร้อยสี่สิบบาท คนอื่นเขาก็ได้กันแล้วก็งวดที่ผ่านมาเลยหกสี่อ่ะ
อืม
หกสี่
อ่าฝันว่าเสียงป้ากับเสียงผู้ชายเขาบอกว่าเนี่ยสี่เจ็ดล่างหนูว่าอย่างนี้แล้วเห็นตัวเบลเริ่มเลย แต่บอกใครต่อใครมันไม่ออกมันไปออกนอยน่ะออกนอยวันนั้นเลยสี่เจ็ดนั่นน่ะใช่เพราะหนูก็ปล่อยเลขนอยด้วยไง หนูก็ชอบหนูก็ไม่ได้ว่าเล่นเองหรอกพี่เล่นไม่ค่อยถูกหรอก อะไรกันแต่ว่านั่นแหละสี่เจ็ดว่าจะตามงวดนี้แหละสี่เจ็ดแดงเลย
งวดที่แล้วฝันว่าเจ้าแม่บัวเรียนไปเข้าฝันใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะใช่
บอกตัวเลขสี่เจ็ด
เต็มวัด ใช่
มันออกสี่หกเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็โชคดีอยู่ใช่ไหมคะถูกอยู่เนาะแฟนถูกเท่าไหร่พี่
อืมแฟนถูกยี่สิบบาทมันจ่ายครึ่งเดียว
อ๋อถูกยี่สิบบาท อ๋อ
ไอ้เจ้าที่เขาจ่ายเต็มเราเราไม่ซื้อเราไปซื้อไอ้เจ้าที่เขาจ่ายไม่เต็ม
อ๋อ อ๋อ
เราไม่รู้ไง
แต่ว่าถูกหวยจากที่นี่หลายงวดเลยใช่ไหมคะ
ก็ถูกเรื่อยๆใช่ค่ะไม่ไม่เคยรู้จักกันนะพี่หนูยังจะถามพี่หญิงเลยว่า
เห็นว่าเจ้าแม่ไปเข้าฝันบ่อยๆอ๋อ
เขาลักษณะแบบไหนยังไงยังไงหนูก็ฟังเขาเพราะพวกผมเขาอย่างเงี้ยผมเขา
อ๋อค่ะ
เหมือนตอนที่นั้นที่ว่ามากับครอบครัวจำได้ปะแล้วพากันดูเลขตรงเนี้ยหนูเห็นเจ็ดตัวเดียวหนูก็เลยบอกแกว่าเอออยากให้ลูกหลานถูกก็ ก็บอกเด้อหนูว่าอย่างงี้กลับไปปุ๊บไปเข้าฝันว่าเขายืนอยู่ตรงนั้นสี่คนนะมีผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงผมยาวๆสองคนเขายืนชี้ให้ดูเลขสี่เจ็ดหนูก็ขึ้นไปนั่งบนเรือน่ะ เออสี่เจ็ด นั่นแหละที่หนูมารอบนั้นแหละเขาให้เห็นเจ็ดตัวเดียวหนูเห็นตัวเดียวนะ แต่กลับไปก็ฝันเห็นนั่นแหละ
ฝันเห็นว่าบอกสี่เจ็ดก็ออกสี่เจ็ดใช่ไหมคะพี่
ใช่ ออกเต็มเต็มแต่ไม่แต่ไม่ถูก
อ๋อ
ไม่รู้ดวงดวงมันไม่ได้แต่คนอื่นเขาได้กับเราก็ร่วมร่วมทำไป
อ๋อฝันได้ก็ไปบอกคนอื่นใช่ไหมคะเขาก็
ใช่ เขาก็ถูกกัน
เขาก็ถูกกันแต่ว่าตัวเอง
ไม่ถูก
ไม่มีโชคเนาะแต่ว่า
ไม่มีโชค
เจ้าแม่ก็ไปเข้าฝันไปบอกหลายต่อหลายงวดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
วันนี้ก็มาหาท่านเพราะว่าหนูกลับมาบ้านทวดหนูเสียไง
อ๋อ
หนูก็เลยอยากมาหาแกมาไปบอกโชคบอกลาภแต่เมื่อวานนี้ก็บอกอยู่นะมีแปดมีสี่มีห้ามีหนึ่งให้สี่ตัว แปดสี่ห้าหนึ่งออกหน่อย ออกหน่อยหนึ่งแปดแล้วก็ห้าหนึ่งออกหน่อยอะไรเงี้ย แปดสี่
เจ้าแม่บัวเรียนนะคะไปบอกไปเข้าฝัน
เป็นเสียงผู้หญิง
เป็นเสียงผู้หญิง
แต่ให้สี่ตัวจับเอาเองแปดสี่ห้าหนึ่งสี่ตัว แปดสี่ห้าหนึ่งแต่มันออกนอยไงตอนเย็นพอดี คือฝันประมาณแบบ ได้ ไม่ซื้อนะแม่แบบว่ากูแบบว่าเราซื้อน้อยธรรมดาก็ไปออกนอยพิเศษถ้าซื้อน้อยพิเศษก็ไปออกนอย วี ไอ พี คือเราให้คนอื่นได้แต่เจ้าตัวจะซื้อไม่ได้แล้วก็ไม่เคยถูกแทบจะไม่ถูกเลย ก็เมื่อวานให้เห็นแปดสี่ห้าหนึ่งเหนียงก็เลยจับคู่เอาแปดสี่แปดห้าห้าหนึ่งหนึ่งสี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้มันก็ คนเขาได้กันแต่เราไม่ได้
อ๋อ
ไม่มีดวงทางนี้
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคุณพี่ก็ มีสัมผัสพิเศษนะคะ บอกว่า เจ้าแม่บัวเรียนนะคะไปหาอยู่บ่อยๆนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ไปบอกตัวเลขเนาะพี่เนาะแล้วก็โชคดีตั้งแต่งวดสี่เจ็ด แล้วก็งวดไหนบ้างพี่
งวดที่เขาออกหกเจ็ดหกสี่ตอนนั้นน่ะตอนที่ว่ามะม่วงมะม่วงดังๆกันน่ะที่นั่งสมาธิกันใช่ไหมผู้ชายอ่ะ
เจ็ด หกสี่เจ็ด
ใช่เจ็ด
หกสี่เจ็ดตอนนั้น
แล้วก็ออกมาออกหกสี่เจ็ดอีกงวดเว้นงวดเสร็จแล้วมาออกหกสี่เจ็ดอีกปีที่แล้วน่ะ เขาถูกกันฝันอย่างนั้นแหละแล้วก็เขาก็ถูกกันแล้วก็มี
อืม อืม
เมื่อตอนปีใหม่นั่นแหละแม่เขาเขาแม่ไปเข้าฝันยื่นธูปให้
ยื่นธูปเสียงทายให้นะคะแล้วก็ไปจุดใช่ไหมคะ
เออ ใช่บอกว่า ใช่ในความฝันเราจุดเราเห็นเลยสี่เจ็ดแปดแต่เราบอกว่าผีบอกให้ลดใช่ไหมคนบอกให้ขึ้นเราก็เลยลดให้เขาลูกค้าดูถูกเป็นล้านอ่ะแต่
มันออก
สี่เจ็ดอะไรเจ็ดเจ็ดสี่อ่ะ
เจ็ดเจ็ดสี่อ๋อ
อ่าหนูหนูตัวหนูเองได้ร้อยสี่สิบ
สี่เจ็ดแปดก็ลดเป็น
ลดแต้มหนึ่งสี่สี่เจ็ดแปดใช่ไหมก็สี่เจ็ดเจ็ด
ก็ลดเป็นเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ด
อ๋อ
หวยมันออกเจ็ดเจ็ดสี่
อ๋อ
เหนียงได้ร้อยสี่สิบอืมแต่คนอื่นเขาก็ได้คนละนิดคนละหน่อยแล้วก็มีลูกค้าท่านหนึ่งอยู่นะเป็นล้าน
อะไรนะพี่มีมีมีคนถูกเป็นล้านเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะลูกค้าเราหนูทำเสริมสวยไง
อ๋อ
ลูกค้าเหนียงอยู่ในเท้าอ่ะไอ้ย่านดาราค่ะที่เขาอยู่กันอ่ะเขาเล่นพันคูณพันอ่ะ
อ๋อเขา
เพราะหนูบอกว่าซื้อแต้มหนูเขียนให้เขาเลยหนูเขียนสี่เจ็ดแปดใช่ไหมคะลดแต้มก็จะเป็นสี่เจ็ดเจ็ด
แล้วเขาก็ซื้อกลับไปกลับมา
ใช่เขาก็ถูก
ได้สามตัวตรงพันคูณพันได้เป็นล้านเลยเหรอคะพี่
พัน ใช่ ได้เป็นล้านเนาะ
อ๋อ
ถ้าบาทละห้าร้อยสมมติว่าเขารับมาบาทห้าร้อยพันก็เท่าไหร่แล้ว ได้เยอะอยู่แต่ถ้าเขาเล่นในเว็บเขาจะได้เยอะมากเพราะบาทนึงก็แปดร้อยเนาะ
อ๋อ
พันก็แปดแสนนั่นแหละได้เป็นล้านจริงๆอ่ะ
บาทเก้าร้อย
ใช่ในเว็บอ่ะซื้อในเว็บกันนะ
อ๋อค่ะโอ้ ได้เป็นล้านเลยเนาะงวดนั้นจ้ะ
แต่รอบ ใช่ค่ะแต่รอบ
แล้วแล้วงวดนี้เจ้าแม่ก็มาบอก
แปดมีสี่ตัวมีแปดมีสี่มีห้ามีหนึ่ง แปดสี่ห้าหนึ่งเหียงวางน้อยเมื่อวานนะเลขก็เข้าสองตัวห้าหนึ่งกับแปดหนึ่ง
อ๋อ คืน คืนเมื่อวานใช่ไหมคะคืนเมื่อวาน
คืนเมื่อวาน ไม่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 เชิงตอนกลางคืนกลางวันนอนตอนช่วงบ่ายโมงบ่ายสองแล้วเขาบอก
อ๋อ
สะดุ้งมาก็วางนอยเอา ก็เลยอยากมาหาแกตั้งใจจะมาหาแก
อ๋อ มีสี่ตัวใช่ไหมคะที่เขามาบอก
ใช่ค่ะสี่ตัว
แปดสี่ห้าหนึ่งใช่ไหมคะ
ห้า หนึ่ง ใช่ค่ะ
มีสี่ตัวนะคะท่านผู้ชมจำดีๆนะคะฟังดีๆนะคะตัวเลขที่เจ้าแม่ไปบอกไปบอกเป็นเสียงใช่ไหมคะไปเป็นเสียง
เสียงด้วยแล้วก็เป็นเลขมันลอยอ่ะสีดำอ่ะไม่ใช่สีแดงนะพี่สีดำลอย
อ๋อเลขลอย อ๋อ
แต่เป็นเสียงแก
เป็นเสียงเจ้าแม่บัวเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเสียงผู้หญิงแก่
อ๋อบอกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมฟังชัดๆจากปากของคุณพี่นะคะท่านผู้ชม มีเลขอะไรมั่งคะพี่
แปดสี่ห้าหนึ่ง
แปดสี่ห้าหนึ่งนะคะนำไปจับเอานะคะท่านผู้ชมไปจับคู่เอานะคะสำหรับตัวเลขนะคะของ
สี่ห้าหนึ่ง
เจ้าแม่บัวเรียนนะคะที่ไปบอกคุณพี่ผู้โชคดีนะคะผู้ มีสัมผัสพิเศษนะคะ ซึ่งคุณพี่ก็อยู่ที่กรุงเทพเนาะแต่ว่า
ค่ะ ทำงานกลับบ้าน
กลับบ้านมาเพื่อ
แต่ก็มาหาแกทุกครั้ง
ที่จะมางานบุญนะคะแล้วก็ มีโอกาสได้มาหาเจ้าแม่บัวเรียนนะคะแล้วก็ฝันที่บ้านเลยเนาะเจ้าแม่ไปหา ให้มาแล้วนะคะสี่ตัวนะคะท่านผู้ชมแปดสี่ห้าหนึ่งนะคะ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขนะคะก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมไม่มีใครทราบได้นะคะว่าตัวเลขที่ ให้มานะคะที่ได้มานะคะจะเป็นตัวเลขที่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็มีผิดพลาดกันได้นะคะท่านผู้ชมก็ขอย้ำว่าเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ขอย้ำว่าโชคดวงของคนเราไม่เท่ากันนะคะท่านผู้ชม
คนฝันไม่ถูกเลย
ขนาดคนฝันยังไม่ถูกเลยขนาดได้มาแบบสามตัวตรงๆยังไม่ถูกเลย
ค่ะสองตัวก็แล้วสามตัวก็แล้ว
ดวงไม่รับเนาะพี่
ใช่ค่ะดวงมีแต่ให้
จะดวงไม่รับก็ ทำบุญเปิดดวงนะคะไม่แน่นะคะก็อาจจะ ได้งวดนี้ก็ได้นะพี่
สาธุ
จะก็ขอให้คุณพี่โชคดีนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งตอนปีใหม่ก็ฝันว่าป้าเนี่ยผมแกหยิกๆใช่ไหม หนูไม่ได้รู้นะว่าเขาเขาอยู่ในข่าวหรืออะไรยังไงเงี้ยแต่ท่านมาเข้าฝันแล้วท่านยื่นไอ้ธูปน่ะธูปให้ ธูปที่ว่าเห็นตัวเลขนะ เขาให้สี่เจ็ดจ้ะเขาให้สี่เจ็ดแปดใช่ไหมเหมียงเลยบอกว่า
ทูบเสียงไทย
เนี่ยเขาให้เขาบอกว่าอยากได้เลขก็จุดเอาเขาบอก หนูก็จุดพอจุดเสร็จก็สี่เจ็ดแปดแต่ว่าซื้อขึ้นซื้อลงใช่ไหม สี่เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดเก้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันได้มันออกเจ็ดเจ็ดสี่เหมียงตัดสองตัวใช่ไหมเหมียงก็เลยได้ร้อยสี่สิบบาทคนอื่นเขาก็ได้กันแล้วก็
อืม
งวดที่ผ่านมาเลยหกสี่อ่ะ อ่าฝันว่าเสียงป้ากับเสียงผู้ชายเขาบอกว่าเนี่ยสี่เจ็ดล่างหนูว่าอย่างนี้แล้วเห็นตัวเบิ่มเลย แต่บอกใครต่อใครมันไม่ออกมันไปออกนอยน่ะออกนอยวันนั้นเลยสี่เจ็ดนั่นน่ะใช่เพราะหนูก็ปล่อยเลขนอยด้วยไง หนูก็ชอบหนูก็ไม่ได้ว่าเล่นเองหรอกพี่เล่นไม่ค่อยถูกหรอก อะไรกันแต่ว่านั่นแหละสี่เจ็ดว่าจะตามงวดนี้แหละสี่เจ็ดแดงเลย
งวดที่แล้วฝันว่าเจ้าแม่บัวเรียนไปเข้าฝันใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะใช่
บอกตัวเลขสี่เจ็ด
เป็นวัด ใช่
มันออกสี่หกเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็โชคดีอยู่ใช่ไหมคะถูกอยู่เนาะแฟนถูกเท่าไหร่พี่
อืมแฟนถูกยี่สิบบาท
อ๋อถูกยี่สิบบาท
มันจ่ายครึ่งเดียว
อ๋อ
ไอ้เจ้าที่เขาจ่ายเต็มเราเราไม่ซื้อเราไปซื้อไอ้เจ้าที่เขาจ่ายไม่เต็ม
อ๋อ อ๋อ
เราไม่รู้ไง
แต่ว่าถูกหวยจากที่นี่หลายงวดเลยใช่ไหมคะ
ก็ถูกเรื่อยๆใช่ค่ะไม่ไม่เคยรู้จักกันนะพี่หนูยังจะถามพี่หญิงเลยว่า
เห็นว่าเจ้าแม่ไปเข้าฝันบ่อยๆอ๋อ
เขาลักษณะแบบไหนยังไงยังไงหนูก็ฟังเขาเพราะพวกผมเขาอย่างเงี้ยผมเขา
อ๋อค่ะ
เหมือนตอนที่นั้นที่ว่ามากับครอบครัวจำได้ปะแล้วพากันดูเลขตรงเนี้ยหนูเห็นเจ็ดตัวเดียวหนูก็เลยบอกแกว่าเอออยากให้ลูกหลานถูกก็ก็บอกเด้อหนูว่าอย่างงี้กลับไปปุ๊บไปเข้าฝันว่าเขายืนอยู่ตรงนั้นสี่คนนะมีผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงผมยาวๆสองคนก็ยืนชี้ให้ดูเลขสี่เจ็ดหนูก็ขึ้นไปนั่งบนเรือน่ะ เออสี่เจ็ดนั่นแหละที่หนูมารอบนั้นแหละเขาให้เห็นเจ็ดตัวเดียวหนูเห็นตัวเดียวนะแต่กลับไปก็ฝันเห็นนั่นแหละ
ฝันเห็นว่าบอกสี่เจ็ดก็ออกสี่เจ็ดใช่ไหมคะพี่
ใช่ ออกเต็มเต็มแต่แต่ไม่ถูก
อ๋อ
ไม่รู้ดวงดวงมันไม่ได้แต่คนอื่นเขาได้กับเราก็ร่วมร่วมทำไป
อ๋อฝันได้ก็ไปบอกคนอื่นใช่ไหมคะ เขาก็
ใช่ เขาก็ถูกกัน
เขาก็ถูกกัน แต่ว่าตัวเอง
ไม่ถูก
ไม่มีโชคเนาะแต่ว่า
ไม่มีโชค
เจ้าแม่ก็ไปเข้าฝันไปบอกหลายต่อหลายงวดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
วันนี้ก็มาหาท่านเพราะว่าหนูกลับมาบ้านทวดหนูเสียไง
อ๋อ
หนูก็เลยอยากมาหาแกมาไปบอกโชคบอกลาภแต่เมื่อวานนี้ก็บอกอยู่นะมีแปดมีสี่มีห้ามีหนึ่งให้สี่ตัวแปดสี่ห้าหนึ่งออกหน่อยออกหน่อยหนึ่งแปดแล้วก็ห้าหนึ่งออกหน่อยอะไรเงี้ยแปดสี่
เจ้าแม่บัวเรียนเหรอคะไปบอกไปเข้าฝัน
เป็นเสียงผู้หญิง
เป็นเสียงผู้หญิง
แต่ให้สี่ตัวจับเอาเองแปดสี่ห้าหนึ่งสี่ตัวแปดสี่ห้าหนึ่งแต่มันออกหน่อยไงตอนเย็นพอดีคือฝันประมาณแบบได้ไม่ซื้อนะแม่แบบว่ากูแบบว่าเราซื้อน้อยธรรมดาก็ไปออกน้อยพิเศษถ้าซื้อน้อยพิเศษก็ไปออกน้อย วี ไอ พี คือเราให้คนอื่นได้แต่เจ้าตัวจะซื้อไม่ได้แล้วก็ไม่เคยถูกแทบจะไม่ถูกเลยก็เมื่อวานให้เห็นแปดสี่ห้าหนึ่งเหนียงก็เลยจับคู่เอาแปดสี่แปดห้าห้าหนึ่งหนึ่งสี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้มันก็คนเขาได้กันแต่เราไม่ได้
อ๋อ
ไม่มีดวงทางนี้
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคุณพี่ก็มีสัมผัสพิเศษนะคะ บอกว่าเจ้าแม่บัวเรียนนะคะไปหาอยู่บ่อยๆนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ไปบอกตัวเลขเนาะพี่เนาะแล้วก็โชคดีตั้งแต่งวดสี่เจ็ดแล้วก็งวดไหนบ้างพี่
งวดที่เขาออกหกเจ็ดหกสี่ตอนนั้นน่ะตอนที่ว่ามะม่วงมะม่วงดังๆกันน่ะที่นั่งสมาธิกันใช่ไหมผู้ชายอ่ะ
เจ็ด หกสี่เจ็ด
ใช่เจ็ด
หกสี่เจ็ดตอนนั้น
แล้วก็ออกมาออกหกสี่เจ็ดอีกงวดเว้นงวดเสร็จแล้วมาออกหกสี่เจ็ดอีกปีที่แล้วน่ะเขาถูกกันฝันอย่างนั้นแหละแล้วก็เขาก็ถูกกันแล้วก็มี
อืม อืม
เมื่อตอนปีใหม่นั่นแหละแม่เขาเขาแม่ไปเข้าฝันยื่นธูปให้
ยื่นธูปเสียงทายให้นะคะแล้วก็ไปจุดใช่ไหมคะ
เอ่อ ใช่บอกว่า ใช่ในความฝันเราจุดเราเห็นเลยสี่เจ็ดแปดแต่เราบอกว่าผีบอกให้ลดใช่ไหมคนบอกให้ขึ้นเราก็เลยลดให้เขาลูกค้ารู้ถูกเป็นล้านอ่ะแต่
มันออก
สี่เจ็ดอะไรเจ็ดเจ็ดสี่อ่ะ
เจ็ดเจ็ดสี่อ๋อ
อ่าหนูหนูตัวหนูเองได้ร้อยสี่สิบ
สี่เจ็ดแปดก็ลดเป็น
ลดแต้มหนึ่งสี่สี่เจ็ดแปดใช่ไหมก็สี่เจ็ดเจ็ด
ก็ลดเป็นเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ด
อ๋อ
หวยมันออกเจ็ดเจ็ดสี่
อ๋อ
เหนียงได้ร้อยสี่สิบอืมแต่คนอื่นเขาก็ได้คนละนิดคนละหน่อยแล้วก็มีลูกค้าท่านหนึ่ง